สุขสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่เฮือนเนาะพายุเข้าอีกแล้ว อยู่เฮือนก็ให้พ่อใหญ่บอยไปเอาไม้มาเฮ็ดบั้งข้าวหลาม ตากฝนไปเอาได้อนี่พี่น้องฝนตกลิ้นมื้อแลงเฮาก็สิมีการเผาบั้งข้าวหลามเกิดขึ้นแล้วจ้ะ เผากินแก้หนาวพี่น้อง มื้อแลงบอกอ้ายกัปตันเขามากินเด้อล่ะ ให้กัปตันมาเผาบั้งข้าวหลามกินเด้อมื้อแลง หืม สามโมงยังซุปเธออยู่ไหหน้าพู อากาศหนาวๆก็ต้อง เผาบั้งข้าวหลามพิงไฟเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้เฮาก็สิ ไอ้ลาคนมาไปหายเข่าใส่ไป ลาสิเอาบังใด
เอาไว้
บังตัวนี้ ไป นี่ข้าวใหม่เฮาก็ซีมาเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้อง สามสอบ ข้าวใหม่คือบ่เห็นหอมข้าวใหม่เนาะล่ะ เตรียมการหายเลยบัดนี้ นี่ข้าวใหม่ อีหลาเตรียมกันหายไหม นี่ อย่าหายแล้วเนาะ เผาแบบอันธรรมชาติพี่น้องแบบบ่ต้องใส่น้ำตาลบ่ต้องใส่กะทิเนาะ สิกินได้ความหอมของไม้กับเขาเอาปากมันเข้ามาตรง ม่วนบ่ละ ม่วนแห้งบ่ กินบังข้าวหลามเด้อพี่น้องเอาเด้อ
อยากให้ได้นะ
อีหลาสิเผาบังข้าวหลาม
อยากที่พระว่าพยายาม
<laughs> เออเพิ่นหายพี่น้องเบิ่งเด้อ หายแล้วเฮาก็สิเอาไปหม่าน้ำพี่น้องพุ ประมาณมันในพวกเฮาจะสิได้เผาเนาะ ได้จักบังละ
ที่ค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องบ่วิทอดขี้ซบ พี่แม่ยี่พี่น้องหาอะไร เพิ่นบ่มักว่าพี่น้อง นี่ถึงเวลาเตรียมการ บ่แม่นถึงเวลาเตรียมการถึงเวลาเผาเอาบังได้มาเผาก่อนนะ
บั้งน้อยเผาก่อนทดสอบ
นี่เผาบั้งใหญ่โลดมันจังอิ่ม เอาบั้งใหญ่โลดลอยมาเผาเอาคนละบั้งโลดเนาะเฮาเนาะ เอาออกทงยางนะเอามาสั้นซะนี่ นี่พี่น้อง ดังไฟไปทีเรียบร้อยแล้วได้ น้ำมันลายเกินอย่างไร
ได้
เอานอนลงรถ เอาบั้งน้อยแน่ โอ้ ไปปั่นเขาให้แม่บ่น้ำน้ำเทินบ่นะ แม่บ่น้ำเทินเลยฮื้อแล้วเลย มื้อนี้เผาเว้นแน่พี่น้องเพราะว่า หิวข้าวเลย เผากินแต่เว้นน่ะเนาะลอยแต่เก่าเผากลางคืน
กะเพรากลางคืน
โอ้ยเผาตอนนี้ก็เข้ากับบรรยากาศหนาวหนาวพี่น้อง ใบหูนี่เย็นจับเลย ลอยมึงหนาวมึงคือบ่ใส่ส่งขายาวนี่ บ่หนาวติ
น้
ปีนี้เผาบั้งข้าวหลามคนบ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง ปีก่อนนี่มีน้องแนนมีปะว่ามีเด็กน้อยวุ่นๆอยู่เนาะ อย่ามันบัดมันอันนั้นก็จังเผาทั้งก้นมัน เผาแบบบ่ได้ใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่อันกะทิพี่น้อง กินแบบข้าวสด
ยังคือบ่ใส่
ๆบ่ใส่แล้วบ่อยากกินแนวนั้นอยากกินแบบข้าวสดๆ
ไอ้นั่น
อิหยังดูนออก จนสิเบิดบั้งแล้วมันคือเที่ยวแต่ดูนออกมาเหี่ย ผู้เหี่ยลงพื้นก็บักหลายนะ บ่ได้เอาใบตองมาหยัดมันไว้เนาะลอย ปากมันนี่ ยังอีกจักบั้ง สองสี่หก มีเก้าบั้งพี่น้อง ความมันหนาวหมานอน พดเห็ดกระป้อมอยู่ฮะ บ่ได้เอาไปตองมาหยัดปากมันไหวนี่ บัดสิเผาบางหนาจะไปเอาไปกล้วย มาหยัดปากมันไหว โอ้พี่น้องลูกสาวนะเตรียมถือผ้ามาเลย เผาว่าท่านสุกได้นี่ขนาดเผา
สิกินตอนน้อยๆ
ขนาดเผาว่าท่านสุกได้นี่ถือผ้าเลย อาจักหน่อยจังเอามันสุกแล้วออกให้มันเย็นก่อนจังผ่า นี่เห็ดแบบใหม่พี่น้อง เอาใบตองมาอัดไว้บัดนี้มันคือหมักโปดหมักปูมแท้ ผูกเพื่อสิได้กินปูมออกจุดขึงบัง สุกไปทีเรียบร้อยแล้วบังหนึ่ง น้องบูมกำลังผ่าอยู่นะพี่น้อง ทูกวดกวดน้องโลด ความมันลมพี่น้องเบิ่งใบตอง ลมมันลมหนาวๆเด้คืออายตู้เย็นนี่ ใช้อันน่ะคือดำแท้นะ ว่า
โอ้ยจิจาก
เบิ่งหาว่าหา โอ้ยแกะออกมา บ่เป็นตากินเลยพี่น้องดู ผู้สาวเฮ็ด
อ้าวมันดับ
เดี๋ยวสิให้พ่อใหญ่บอยมาผ่าให้กิน น้องบุ้มนี่ผ่าบ่เป็นเนาะพี่น้องดูผู้ ร้อยเอามาเบิ่งดูหาสีมือผ่า พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งเอา เป็นตากินเลย
มาผ่ากินเองเอา
เดี๋ยวให้พ่อมาผ่าจังเบิ่งเวลาผ่านะ ตัวเองผ่าบ่เป็นแล้วว่าผ่ากินเองพี่น้องเบิ่ง พูน เอาบ่วงมาโจกกินโลดกันเนี่ยนะร้อย <laughs>
โอ้ยก็บ่แลแอบ
หอมเด้อร้อย หอมอัน กินอันน่ะเผาไปเอาบ่วงโจกกินเด้อล่ะ พี่น้องเบิ่งความมันลม เบิ่งไฟพุ่น มาผ่ามาผ่าเบิ่งดูสีมือเจ้านะ อีร้อยผ่าแล้วเลิกออกเบิด <laughs> จนบ่ติดเจี้ย นี่ผ่าเบิ่งดูบางใหญ่เจ้า
เออเข้ามา
เอาผ้าอันนี้เด้นี่ เบิ่งสีมือพอดูพี่น้อง กับลูกสาวไผสิผ่า เป็นตากินกว่ากัน ลอยมาเบิ่งพ่อมึงผ่านี่ลอย น่ะคือกันโลด
พาเลิก
ผ่าบะเดียทะลุเจียออกเบิด
พาเลิกโคตรแล้ว
นี่นะเบิ่งพ่อกับลูกนี่บ่เป็นบ่เป็นอันนี้เนาะ เบิ่งเท่านี้ก็ฮู้แล้วว่าคนบ่เป็น
อ่าตัวเผาใส่ปูนมันมันสิบอกอันนะบ่
เหนือ
อ้าวบ่าวกัปตันมาพี่น้อง
ไป พี่น้องนี่
ถือยังมานะ
ตามไปซี่มาบ่
แม่น้องอาเต้แบ่งซีน แบ่งกระดูกให้มาต้ม
แม่น้องอาเต้แบ่งเนื้อให้
อ่า
ทั้งเนื้อทั้งกระดูกพี่น้อง
ทั้งเนื้อทั้งกระดูกมามาต้มพี่น้องเลย
บ่าวกัปตันก็ไปกินบ่คือพุงใหญ่
อันนี้ อันนี้ปลาเมา อันนี้ของเฮา อีแม่ดำเอาไปส่งละ เอาร้อยไปไว้ตู้เย็น
ของเฮาพูดใหญ่อยู่เนาะ
ปลาตัวผ่าได้ผ่าจะคุ้งเขา
ก็ยังว่าบ่เป็นก็ยังว่าป้าน่ะว่าให้ลูกพาว่ากะลามก็บ่เป็นบัดให้พ่อมาพาก็ คือกับลูกพี่น้องว่าเบิ่งเอา
โอ้ยออกมาเลย
<laughs> คันแนวนี้สิพากินเอง
เหลือแต่เข่าพี่น้องเอ้ย
สิพากินเองแล้วคันแนวนี้
เอามามากูสิผ่าบ้างนะ
อืม อาหารผ่าลงเบิ่งกับมึง ถ้าเบิ่งเบากับตันพี่น้อง
นะ ของบ้านมีเอา
เบากับตันพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นผ่าเป็น หันมาดูหันทางมึงหลอกออก
ไผไปผ่า ไผไปผ่าเขาคุ้ง
แม่นหั่นแหละ
ผ่าทำนี้เขาก็เล้าเอา
เออนั่นแหละมันแล่นเข้าไปเอง
แต่ว่าเพิ่นผ่าเป็นเพิ่นก็ยึกใส่อย่างคัก โอ้ พอปันกันโลด อู้ลมมาลีเหรอ
หนาวเขาเอาก็เต็มถุงอยู่
ข่าวจ้างคนเกี่ยวสองมือเลียติดบ่ทันหื้อขึ้นพอมัดพี่น้อง
ผมผัดมาตุ๊บบาทเนี่ย
พายุเข้า
ลุกลุกกันเนี่ยเนี่ย
ตัวสิไปฮึ
ฮู้อยู่ว่าพายุสิเข้าหักยังเกี่ยวกับตันเอ้อ กูบอกแล้วว่าพายุสิเข้าวันที่สิบห้าสิบเอ็ด
ว่ามืออยู่ ว่ามือก็หยุดหน่อย ได้กันเนี่ย
อยู่โอ้
แต่พายุลูกนี้สิเบิดตอนสองทุ่ม
โห
วันที่สิบสองก็บ่มี
ยังมีแนวอื่นโผล่มาอีก ก็ผมว่าจะเชื่อเลย
ยามยามเฮ็ดนาบัดยามเกี่ยวบัดลำบากเนาะพี่น้อง ยามดำบัดได้หามจัก
อ่ะ
ใช่ มันบ่งามบ่ได้กินได้อื้อบ่กินได้แนวนี้ พี่น้องเบิ่งดูสิกินนำตีแนวนี้ เอาเอา กินได้สิถากินนำของบักหำ
อืมกินข้าวอิ่ม
อ่ะที่เบากับตันพี่น้องเบิ่งดู
เรียกแกละพี่น้อง
นี่อย่าว่าคนเห็ดเป็นพี่น้องเบิ่งดู
เหลาออก นี่ เอาเหลาออกแชท
มันก็แซ่บแล้วเนาะทำแนวนี้เนาะ
ชืดเอาคอยเห็ด นี่
ชุบเพิ่นผาหยัง มีแต่เขียน ถ่านไผ่กับอันเจียวเบิด
<laughs>
ป่านนั้นยังอยากออก
เออแรมแรมแรม แรม ของเฮาแรมแล้ว ของเฮาสวยงามเลยของเฮา
ลอย มาเบิ่งดูของอ้ายมึงนี่ มึงมาเบิ่งลอกเลียนแบบเอาดู
<laughs>
ให้พาว่าเจือฮอดเขาพอกับลูกเพิ่น
ฮอดเขากึกบ่
ฮอดเขากึกเจียมันฮอดบ่ได้กิน
<laughs>
<laughs>
มามาพี่น้องกินบังข้าวหลามนำกันเด้อ อากาศหนาวๆแล้วนี่ กินบังข้าวหลามแหลมๆเลย
หนาวจะบ่ได้เมื่อหน้า <laughs>
ฝนตกเลยบ่ได้ฮื้อเขา
มื้ออื่นว่าแล้วจังหื้อ
เขาอีแม่ปั่นได้มื้อนี้นะ
เขาหื้อขึ้นฝนตกเขาก็หื้อเสย
อืมฮื้อขึ้น
ซุมเฮาฝนตกบ่หยุด
ฮื้อขึ้นปั่นเลย
น้องนอกว่าท่านมา มันได้บ่
หมัดมันก็บ่แห้ง โอ้ยข้าวบ่สุกว่ะ
นี่ซะหาม ว่าทางก้นมันบ่อยากสุก
เออก้นมันบ่สุกเนาะแม่นแหละ
บ่สุกฮอดเขตได้นะ
กินแต่ก้นมัน อันนี้อุ้ย เลย
มากูกินกลางมันตี
อืมเออ
บ่ขี้ปากมึงมึงกัดลงได้นะ
อืม ผัก แซ่บ
<laughs> ข้าวใหม่ ปลามัน
ข้าวใหม่ปะเนี่ย
อืม
หอมแหลมดี ที่ที่แต่บ่ค่อยหวานเนาะ
พาไปซื่อๆพาไปเสียยัง
เฮาเฮาบ่เน้นความหวานเฮาเน้นแบบ หอมธรรมชาติ กินธรรมชาติเนาะพี่น้องข้าวใหม่ อืม หอมดี
ไปกินงัวยังคิดมาใส่บังข้าวหลาม ไปกินชิ้นงัวเป็นโตยังคิดมาใส่บังข้าวหลามบ่กับตัน
อืม
โอ้
กินบังกะลามค่ะ
อืมใหม่แล้วตัวนี้
พี่ก็
มาวันนี้ก็สิขอปิดคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อสบายดี